สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอาหมาอ้วนหมาอ้วนเออเออเออจุ๊บอืมเออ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 เข้าใจแล้วอืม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  จุ๊บตลอดจุ๊บแม่อืม <laughs> น้ำลาย เอ้ยวันนี้มาในชุดเรียบร้อยค่ะ วันนี้มาในชุดเรียบร้อยค่ะ อืมมีคนบอกว่าอยากเห็นใส่ชุดแบบธรรมดา เออ เขาเบื่อผ่าขนหนู อืม ก็เลยใส่ชุดธรรมดามากับบรรยากาศฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ น้องมีตังมาแบบฝนตกค่ะวันเนี้ย มาแบบฝนตกๆค่ะวันนี้หมาอ้วนน่ะ เออ หมาอ้วนมาแบบฝนตกไปที่ลูกตาลอยู่นู่น ที่เดิมมุมเดิม ที่เดิมมุมเดิมค่ะมุดอยู่ในนู้นค่ะ เอ้ยหมดศอกหมดหูพี่น้องนั่นมักอยู่จังสันนะ มักเข้าไปในศอกในหยังจังสันนะ หมดศอกหมดหูมักหลายพี่ลูกตาลนะอยู่จังสัน อืมมีตังก็จะอยู่จั่งสิมีตังก็สิบ่ไปไส มีตังนี่เขาจะอยู่ข้างแม่ตลอดเขาจะอยู่ใกล้ๆแม่มุมนั้นก็จะรกๆหน่อย อืม มีตังนี่เขาจะอยู่ใกล้ๆแม่ค่ะ เขาจะไม่ค่อยไปไหนหรอกมีตังน่ะ หมาเด็กน้อย หมาติดแม่อันนี้หมาติดแม่ อันไหนไหนไหนมานอนตรงนี้หน่อยสินี่ อ้าวทำไมมันปวดหลังปวดเอวจังเลยนี่เลยว่าแก่แล้วมันก็เลยปวดหลังปวดเอววะนี่วะ นะความน่ารักมาฝากค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาในชุดธรรมดามาตรงนี้ อืม วันนี้มาในชุดธรรมดาเพราะว่ามีคนบอกว่าอยากดูแบบชุดธรรมดาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ เออเขาเบื่อผ้าขนหนูแล้ว ขอโทษขออภัยเสียงฝนด้วยพี่น้อง ฝนตกแต่มันตกบ่แห้งดอกแต่มันถึงหลังคาแล้วมันดัง อืมวันมานี่สิ ดูเสื้อแม่ไปโดนอะไรวะเนี่ย มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ชุดสีชมพูนี่ ชุดสีชมพูนี่ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้กินอาหารเลยค่ะ วันนี้แม่ยังไม่ได้ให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 ้อาหาร วันนี้แม่ยังไม่ได้ให้เก่งค่ะ เออ วันนี้แม่ยังไม่ได้ให้อาหารเปียก เออ ว่าท่านได้กินเนี่ยอาหารมื้อนี้ว่าท่านได้กินอาหาร พี่ลูกตาลเขาไม่ใกล้แม่หรอกพี่ลูกตาลอ่ะพี่ลูกตาลเขาจะเข้าไปอยู่ในซอกในรูเขา อ่า เออแต่มีตังเนี่ยมันเฝ้าแม่ตลอดแล้วเนี่ยหมาเด็กนะเนี่ยหมาเด็กนะ หมาเด็กน้อย อันนี้นี่หมาเด็กน้อยค่ะ หมาเด็กหมาอ้วนนี่หมาเด็ก ส่วน แค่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  บรรยากาศฝนตก บรรยากาศดีเลยอืมฝนตกนี่ก็บรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ยนะไม่เห็นเลยลูกไม่เห็นเลยขยับมาขยับมาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆ <laughs> นี่กล้องไม่เห็นนี่ กล้องไม่เห็นนี่จะกัดจะเล็บจะของนี่นี่ฮะฮะจะกัดจะเล็บไหมเนี่ยฮะน้ำก็เอาไปอาบแล้วเอาไปอาบที่ร้านแล้วเนี่ยน้ำก็ไปอาบแล้วฝนก็ตัดแล้วอะไรอีกเนี่ยโอ้โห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 เฮ้ยความน่ารักความน่ารักของน้องมีตังหมาอ้วนอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้สำนีพี่น้องค่ะฝนตกขอโทษขออภัยเสียงฝนพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายมีตังไปแล้วเว้ย